สวัสดีฮะ วันนี้ผมจะมาพาลง FreeBSD เก้าจุดสาม นะฮะ อ่าอันนี้ผมก็เพิ่ง <coughs> จะลอง ลงแบบผ่านแผ่นดูไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่านะฮะ ลองเช็คลองดูกันเริ่มตอนแรกเลย เลือก เลือก เก้าจุดสาม โอเคเลือกเรียบร้อยแล้ว ไป อันนี้ผมจะเอาไว้ในโฟลเดอร์เดียวกัน โฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้แล้วนะฮะ ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว เอาไว้ไหนก็ได้แล้วแต่เรา อันนี้ก็ แล้วแต่เราจะพิมพ์ผมเอาอย่างเงี้ยก่อน หนึ่งจิกตามสูตร เอ็น เอ เอส ไอตัวเนี้ยเป็น Network ที่มัน Virtual ออกมาจาก VMware นะฮะที่มันจะแจก ไอ พี ด้วย ได้เน็ตมาด้วยถ้าเครื่องเราต่ออินเทอร์เน็ตแล้ว เหมือนเราเอาเหมือนเรามีถุงถุงหนึ่งครับแล้วเอาหลอดเอาหลอดไปจิ้มเอาครับไปจิ้มเราจะจิ้มจีรูจิ้มจิ้มจิ้มเพื่อที่จะได้ น้ำข้างในมันนั่นแหละแบบนั้นแหละเขาเรียก เอ็น เอ เอส ครับ ไป ไอ ดี อี ครับนิกอย่างเดียว ฮาร์ดดิสก์ยี่สิบจิกครับ ตามสูตรครับ อันนี้ก็ผมจะเลือกเอาไว้ใน ที่เดียวกันเหมือนเดิม ทุกอย่างจะได้รวมกันอยู่ที่เดียวจะได้ไม่งงครับ อ่ะเรามาเช็คกัน โอเค อันนี้มีขาแลนขาเดียว ผมขอสองขาแล้วครับเพิ่มอีกขาหนึ่งเข้ามา network นี่ครับ ไม่ต้องทำตามผมก็ได้นะครับไอ้ขั้นตอนเนี้ยอันนี้ผมแค่เพิ่ม อ่าเพิ่มขาแลนออกมาเฉยหนึ่งขา ผมจะเลือกเป็น สองแล้ว VNet ไอ วี เอ็ม net สอง เดี๋ยวผมจะไป config ทีหลัง ว่าจะให้มันเป็นอะไรมันต่อต่อกับอะไร กดไปครับ <coughs> รอครับรอมันขึ้นมาโอเคครับ มาแล้วฮะ ผมมีคำสั่งที่ผม ไปได้มานะครับผม ก็คือ เอาไว้ไหนวะ ผมเอาไว้ในนี้ นี่นะ ผมใช้กับเวอร์ชันสิบผมเคยลองแล้วนะฮะใช้ได้ฮะแต่ เก้าจุดสาม ผมยังไม่เคยครับยังไม่เคยลองเนี่ยผมจะลองลองไปพร้อมๆกันไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับลงผ่านแผ่น อันนี้ก็น่าจะลงกันเป็นหมดแล้วนะครับไอ้ตรงเนี้ย กด enter อย่างเดียวครับไม่ต้องมีคิดหาอะไรเลย อันนี้ก็ใส่แต่ชื่อครับผมเอาเป็น test ได้ T S server ปั๊บรหัสชื่อ อันนี้เอาเกมไม่เอาฮะไม่เล่นครับ <coughs> เล่นเกมในใน Windows ดีกว่าครับ โอเคครับ อันนี้เลือกอันแรกเลย Enter ครับ Enter ครับ Enter ครับ รอครับ อืมอืมอืมอันนี้น่าง่ายกว่าเวอร์ชันเจ็ดอยู่ รอนะครับ ช่วงนี้รออย่างเดียวนะฮะผม ถึงขั้นตอนนี้เราก็มาใส่ password นะฮะ password ของ root นะฮะผมก็ใส่เป็นสอง ตาม ที่เราต้องการ มาถึงหน้าของการตั้ง อี เอ็ม ศูนย์ อี เอ็ม ศูนย์ ก็คือขาแลนของเรานั่นเองนะฮะ อ๋อ โอเค ตอบ yes ครับ ไอ พี วี สี่ คุณต้องการรับ ดี เอช ซี พี หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะเราก็ yes ไปเลย รับครับเพราะเราต้องใช้เน็ต อันนี้ไม่เอาครับ ลง ตามนี้ครับแต่ผมจะเพิ่ม เข้าไปด้วย วี เอ Google <coughs> No ครับ เลือกโซนเอเชีย เลือก Thailand Only ที่โอเค คุณมันถามว่าเราจะ add user ไหม ผมตอบไปเลยครับ add ครับ ใส่ชื่อผมนี่แหละ อ่า ถึงตรงนี้ครับให้ใส่ W H E L ไม่งั้นมันจะสวิตช์ ไปเป็น root ไม่ได้ครับ user เวลาเรา telnet หรือว่า putty นั่นเอง ไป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  password ก็ สองทีครับ enter ตอบ yes ครับ มันถามว่าเออคุณโอเคไหมข้อมูลคุณประมาณนี้ไปครับ yes ครับตอบ no ครับ ไม่ add ครับมันถามว่าเราจะ add ไหมไม่ add ครับ no ครับ เอ่อ ตรงนี้นะฮะ ไอ้ host name เราก็ตั้งไปแล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว คีย์ไปเลย รอครับ อันนี้ตอบ no นะฮะ <coughs> reboot วันนี้ไม่สบายครับเป็นหวัดฝนก็ตกด้วย หน้านี้เราก็ใส่ root นะฮะ มาถึงหน้า login แล้ว Enter ไป อย่าลืมเปิด Num Lock นะครับ มันจะปิด Num Lock ให้เราเห็นไหมครับ ผมไม่ได้เปิด ได้แล้วครับ อันดับต่อไปเราจะมาทำการเปิด เอฟ ที พี ตาม step เหมือนเดิม อ๋อในที่นี้ผมจะลงโปรแกรม Editor ถ้าปกติแล้วมันจะไม่มีให้เราจะใช้ อี อี ใช่ไหมครับ ผมจะลง Editor ก็คือ Nano นั่นเอง แต่เรามาเช็คดูก่อนว่าเราใช้อินเทอร์เน็ตได้หรือยัง มีการ test ping Google นะครับ โอเคครับ ออกได้แล้ว Control C ครับ ให้มันมาอยู่หน้าเดิม ผมจะลง Nano ผ่านเน็ตก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราแก้ไขอะไรมันจะได้แบบง่ายหน่อย อี อี อาจจะยังไม่คุ้นแต่ Pico น่าจะคุ้นกันดีนะ